ลูกโป่งใช่ไหมครับ
เอาแจกหลังแจกหลัง น้อยสวัสดีขอบคุณ
สองคันเลยนะ
ไป
นี่รถที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวคนต้องมาเจอ นี่ก็อย่าใจว่าอะไรตู้ย่าง นี่แต่คนคุณก็อย่าตู้
เองพี่จิบพี่หนูทำอะไรไม่ถูกหนูยัง
นี่เป็นแม่ของน้องใช่ไหมใช่น้องอยู่ตรงโน้นไป
เดี๋ยว
ไม่ต้องห่วงพ่อไม่เป็นไรแล้ว ขอให้มันจบจบไปแค่นั้นเรื่องรถเราค่อยจัดการพ่อแม่ลูกจ้ะ
สาเหตุมาจากอะไรนะ ถนน
ลื่น
ถนนลื่นแล้วก็ขับตามกันมาลงสองคันเลยค่ะ แต่ไม่ได้ชนกันแค่ต่างคนต่างลง
ถนนอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ แล้วก็มีฝุ่นมีน้ำเป็นบางส่วนก็ทำให้เกิดรถเสียการลื่นถลายนะครับ ซึ่ง ตามกันมา2 คันนะครับ คันหนึ่งก็มีคนขับมา คนเดียวนะครับ ก็ ปลอดภัยนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งมี มีมาในรถ 3 คนนะครับ มีเด็ก 2 คน เสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชายคนขับเนี่ยก็ติดอยู่ในรถนะครับ ทางทีมกู้ภัยอบจ.น่านได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการนเรนทรนะครับ ก็รีบดำเนินการมาถึงที่เกิดเหตุ แล้วก็นำคนเจ็บที่ติดอยู่ในรถนะออกมานะครับ ซึ่งใช้เวลาไปประมาณ 10 นาทีครับ ตอนนี้ทางโรงพยาบาลน่านได้นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยครับ